คือเฮายังมีฮู้ได้พี่น้องว่าเพิ่นพาพี่เหลือมาแน่เฮาก็มาเบิ่งกันเดียวแล้วพี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นของกินเมิด เป็นส้มไข่แน่ เป็นแบบ อันนั้นนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่พี่น้อง แกงเห็ดตามเฮา
นี่เกมมีเท้านอนนี่จะกินบ่อไหน
อื้อหือเดี๋ยวซิมเบิ่งมันบีเบอร์บ่เนาะ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องยามค่ำๆเนาะมื้อนี้กะมาพบกับนุ่มนิ่มคือเก่าพี่น้องมื้อนี้นะมาเฮ็ดของอยู่ของกินเฮาเบิ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ได้ไปเซอนะมื้อนี้นะ หากะไข้แน่พี่น้องหากะเจ็บตีนแบบไข้แน่ก็เลยได้ไปโรงเรียนมื้อนี้นะไปโรงเรียนแล้วกะ อยู่เฮือนเลยโง่เลยควายแล้วทุกคนเฮากะ สิหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตอนนี้นะ ของอยู่ของกินกะ บ่ได้หลายด้วยพี่น้อง
เริ่มต้มอีก
บ่ผิดเพิ่นนั่นมื้อนี้นะมีสองอย่างพี่น้องเอ้ยเฮ็ดตาบเฮ็ดตาบที่แช่ไว้เฮาเฮ็ดแบบเฮ็ดแช่แข็งไว้ตั้งแต่หึงพุ่นละพี่น้องยังมีอยู่ได้เฮ็ดตาบกะ ได้กินเธอนี่คือละเธอสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตาบแช่ไว้แช่แข็งไว้แล้วกะ บ่ผิดเพิ่นไปยิงปลาพี่น้องได้ปลาน้อยนึงอีเบะเพิ่นว่าเพิ่นจะกอย จะลาบ
อยากก็ไม่จะตามแล้ว
มีครบมาแล้วเคิงกะ เฮ็ดสองอย่างนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดหลายก็น่าจะ กินมีเมิดพี่น้อง คนอยู่เฮินกับบีหลาย เพิ่ก็ไปเพิ่ไปมันไว้แล้ว แยกย้ายพาเดียวไปเวะเพิ่มันหมดแล้วทุกคนเอ้ย ข้าวข้าวกับมาถ้วยนึงนี่ก็ยังมีเมิดละ
อุ่นก็ยากเขาตีตีอุ่นแล้วก็ถึง
อุ่นกำลังจะอุ่นอยู่เลยเวะ
ตีตัวนี้
อุ่นสิให้ว่าจะ
อุ่นตัวนี้เนี่ยตีตัวยาวนั้นมันอุ่นก็ได้
อืม
เรื่องมา อุ่นยอดนี้นะยาก
อืม
ตีดี
หากะไปเอาควายเฮา งูเฮาพี่น้องเอ้ยหากะได้นึ่งข้าวนี่ เฮาก็พอดีเฮ็ดกินแรงเลยพี่น้อง ค้ำค้ำเรียบร้อย ห่างหายไปสองมื้อแล้วพี่น้อง สัญญากับ เอฟ ซี ว่าสิบ่ขาดคลิปคลิปพี่เลยก็ถ่ายลงซุเพิ่นอัน เอฟ ซี เว้า เพิ่นก็ถ่ายลงพี่น้องเอ้ย คลิปพี่เลยก็ถ่ายลง พอได้อันบีขาดนี่นะ แต่ก็ขาดสองมื้อแล้วพี่น้องมื้ออันเมื่อวานนี้นะประดาไปเมืองก็เลยพี่ได้ไปถ่ายคลิปไว้อย่าไปถ่ายคลิป นี่ นี่พี่น้องอันนี้นะ เห็ดตาบพี่น้องเอ้ยมันขึ้นละมุนพี่น้องซ้ำมันอันนั้นเสือปู อันนี้นะ อันนี้นะนะพี่น้อง มันแข็งหมดแล้วนี่นะเห็ดตาบเฮาปู
เป็นเรื่องเขาพอเผาเลยค่ะ
แข็ง มาค่ะ เบะเอ้ยแข็งอะไรเบะเอ้ย ดุกจักได้กินจักเผอ คืออันนั้นเลยบอเบะ
อืม
เอาค้างขึ้นทางน้ำแข็งเลยบอเบะ
ทางละได้หลังแข็งฮ้อน
นี่พี่น้องข้าวซุกเลยพี่น้องอีเบะเพิ่นเท่าข้าวนะ ข้าวใหม่เบะ
ข้าวไหม้ข้าวเก่าข้าวไหม้
เอาตัวนี้นะข้าวเก่าหรือข้าวใหม่เบะ
ข้าวเก่า
อืมเพราะว่าแรกสีมันดีคือเดียวมันต่างเลยข้าวเก่ากับข้าวใหม่ ข้าวสีข้าวเก่ามันจะออกแดงๆสีข้าวใหม่แบบเม็ดขาวท้วนๆอยู่
ท่านี้กินข้าวเก่าท่านี้กินข้าวไหม้ข้าวเก่าจังยังอยู่
เดี๋ยวค่อยไปหานั่นก่อนพี่น้องโคปลาก่อนโคปลาไว้นะ อีเบะเพิ่นจะเอ็ดไปเลยเบะ
ลาบ
อีเบะเพิ่นจะลาบ นี่มาพี่น้อง มาอันนั้นป่านะนั่นนี่อยู่นี่ก็มีได้พี่น้องนี่ หลายเติบป่านะอันนี้น่าจะปิ้งพี่น้องเอ้ย เอาอันนี้ขูดเอามันยังสบายเนี่ย ขูดป่ายานี่สิได้ไปเอาของฝากอีได้พี่น้องของฝากจากสวรรณเขตพี่น้องเอ้ย เอ้ยเขาไอ้ตุ้ยเพิ่นฝากเครื่องมาฝากเครื่องอยู่เครื่องกินนี่แหละพี่น้องแต่บิฮูว่าเพิ่นพาพี่เลอมาแน่นะ พามาเฮอ อีเวะแน่พี่น้องเอ้ย ฝากเครื่องอยู่เครื่องกินมาเฮอ เดี๋ยวเราก็เฮ็ดอันนี้ทาซ้ำรถโดยสารเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยฝากต่อรถโดยสารได้ มันจะฮอดไวแน่คันพระขนส่งนะพุ่นละพี่น้องสองสามมื้อพุ่นละ ยังฮอด เครื่องก็คือสิมีสดซ้ำฟ้ารถโดยสาร รถโดยสารเขาไปกลับคู่มือเด้ มันก็สะดวกสบายไปอีกแบบนึงพี่น้องเอ้ยฟ้ารถโดยสาร ลงไปเอาที่นี่ผัด บีแมนบีแมนรถโดยสารเจ้าที่ค่อยไปเอาพี่น้องเอ้ยยังยังอีเจ้าหนึ่งยังทันมายังทันได้มาฮอดบ้าน จักจักโมงดอกเฮาจังไปลัดเอากับบ่พินนะ พอดีเฮ็ดกินท่าพี่น้องเอ้ย ก็สิแม่นพระพักพระยาเลยนะพี่น้องเอ้ยมาพระพักมา เห็นเพิ่นลงเฟซมาโทรมาพี่เลยพี่น้อง หาลุ้นน้ำเดียวนี่แหละพี่น้องว่ามันละมีพี่เลยแน่นะ ปลาเยอะลาบลาบหลายกับมีแซ่บได้พี่น้องปลานี่นะ ต้องลาบแบบน้อยๆมันจัง มันจะกินแบบพอดีแซ่บ ลาบหลายมันมีแซ่บ ลาบน้อยคนหลายนี่ญาติเดี๋ยวกิน มันแซ่บ มาใส่ ปาดหูหูมันเอาไปอันปิ้งพี่น้องเอ้ยเส้นปิ้งนะ ขี้มันกระมุกปู้มีประโยชน์ ทุกอย่างเลย ได้กินทุกอย่างมันเลยนะอีเบะบอก ปลามีแต่ปลาพอดีนะทั้งหมดพี่น้องเอ้ยบ่พินกับหมูเพื่อนพี่น้อง พาเดียวไปอันนั้นบ่พินเพื่อนเอาไปถืออันนั้นหมู ไปถืออัน พี่เลย ถือแนวเสื้อปลายนะพี่น้องเขาละปันเพื่อเพื่อนปันเพื่อบ่พิน หมูเพิ่นไปดำป่าหมูเพิ่นดำป่าเป็นเด้เพิ่นมาปะดำบีเป็นบ่พิน ไปน้ำหมูแล้วหมูปั่นฮื้อ ได้หลายตัวอยู่ได้พี่น้อง ได้อยู่ประมาณสิบ สิบปลายตัว เดี๋ยว พักเลยบ่เบ้ พักต่ำอีไว้นะ
ที่อันโหมัน แค่ปิ้งแค่โอ้มันได้
พักบีต่ำบ่
ฮึ
พักแต่ซื้อบ่บีต่ำบ่เนี่ย
ถ้าจะยุบดามันมาหูโอ้โห
พักเลยเอาขี้ไปนี่ เอาบ่
เอาเลย มันใช่โหเอาขึ้นโหมันได้แล้วบอก
หาไม้แถวนั้นล่ะ ล้างเอาบ่เบ้น้ำอันนี้มันนะ
ล้างเอาลาล้างอีน้ำตุ้มมันคือโมน้อย หนักมอง
เริ่มมอนะ
เนาะ
น่ะอ่ะไม้อยู่ห่างกับมีอีเบะจ้ะ
เลย
ไม้จ่าม เดี๋ยวสิล้างอันนะพี่น้อง <coughs> ล้างเอาอันนี้น้ำนุ่งมันเขาเอิ้นนะ เป็นน้ำซุปพี่น้องเลย เบะขนมเฮาเมิดบ่เบะ
ไม่ยากเลย
ยังยังหลายแท้
ยังหลายที่ ของหามนี่
เชอขี้มัน
โกชิน
โอ้ แล้วยังเอาน้ำล้างก็ได้ ล้างอันนี้ก่อน ขี้มัน ได้บีลายไปเลยเลยไอ้น้ำ อื้อหือ อ่ะเรียบร้อย เสียมหูมัน
โอ้ยคือก็เบิดแล้วเนาะ
พอกินแรงพี่น้องเอ้ยพอแล้วแรง คันหลายคนคือเฮินเฮามันคือคนตอนท่านได้ไปเสือๆน่าจะบีอิ่มพี่น้อง อันนี้น่าจะอิ่มอยู่เพราะว่ามีหลายคนไปเลย กินมีหลายคนพี่แซ่บ อาเบะ ขี้เออขี้ละ โหปลาอยู่นี่เด้อ
นี้แล้ว
เจ้าจะมกเสือน่าเลอมันเนี่ยเบะ เจ้าจะมกเสืออันนี้นะบ่
โอ้ยโคตรจะเอาลิ้นเนาะ
เรียบร้อยพี่น้องอะนะเดี๋ยวเข้ามาพักปลาก่อนพี่น้องมาดิ
จะดีเลยที่มันหาไปดิ พักกิน ร้านกันมันร้านแดง มันคนออกแดง
สิ กองไฟสะเทินกับพี่จัก เจ้ายังละตำอีบ่เนี่ยเบะ
ตามนี่แหละตามจะตามจะย่างมันเละจะกิน
ดึกอลีเนอรถอันตะงอกมาฮอดเนาะเบะเนาะ
อืม หากฮอดจริงๆก็เล่าอ้อคำ
อืม
เรื่องยังเล่าเรื่องยังว่าอยู่จะพี่มันเล่ามาทั้งทีวันนี้งง
บ่งงเอาไปละเรามาส่งเครื่องแล้วเฮามันแล้ว
เออ แล้วเรากลับนั้นบอก
เออแล้วก็รับก็คืน
เดี๋ยวมานี่ไปทีนี้ เราก็โทรแล้วเราอีดาโทรตามพี่น้อง เราก็โทรบอกเฮ้อแล้วว่ะน้ำมีหูจักเขาก็ไปทั้งหมดเล่นกันในหอดคือเลย ถ้าเนี่ยมีก็บอกเฮ้อแล้วเขาก็ไปได้
อืม เบิ่งคือน้อยๆเลยทุกคนเลย แต่มันก็น้อยอีหลี <laughs> อืม อื้อหือ นี่พี่น้องเอากลับไปเอาของฝากมาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ในสองสองอันนี้พี่น้องเดี๋ยวเราสิแกะเบิ่งอันนี้น่าจะเป็นหอยเฮ้ย เป็นหอยแบบคือพี่คือหอยพี่เอ้ย คือเขายังมีฮูได้พี่น้องว่าเพิ่นพระพี่เหลือมาแน่เขาก็มาเบิ่งกันเดียวแล้วพี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นของกินเมด เป็นส้มใครแน่เป็นแบบ อันนั้นนะ เฮ้ย เฮ้ย มาอีเจทุกคน <laughs> นี่แม่นส้มซ้ำ มานะนี่มาแบบตัวกับเจ้าแค้วนะพี่น้อง เออมีแต่มาพี่น้องเอ้ยสงสัย เอามาขายอยู่ คนเลยคิดว่าของกินซะดอที่จริงของกินแม่นกับแม่นของกินอยู่พี่น้องของของกินแม่ทะผู้เฒ่านี่ มาพี่น้องเอ้ย ของกินผู้เฒ่า ผ่านตัวนี้ นี่มีพี่เลย อุตส่าห์ลุ้น <laughs> อุตส่าห์ลุ้นว่าสิแม่ของกิน อืม ผัก อืมเพิ่นน่าจะแบบ ไป มาส่งแล้วซื้อมาเลยพี่น้องคันที่พระแต่อันนี้เพิ่นมันบีคือ <laughs> ก็เลยน่าจะไปซื้อของกินมานำนี่ ผักพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ รีละเซอร์ลาป่า ซีนน่าจะเป็นสุด สุดลาบมั้งอันนี้ อืม ไปเสิร์ฟตู้เย็นห้ามประดาผู้ใดพี่น้องเลย
มันก็ตายมันตีจ้ะ ลุงปีบดื้อบักหลาย
งามเนี่ย
ไอ้พวกกินนี่
เอ็ดลาบ โอเคพอ อันนี้ ปูปลาที่ห้องมาพักคืออีเบะนะ เอ็ดอันนี้ยาแล้วจังไปแกงพี่น้องเอ้ยแกงให้ตาบเฮา
ไปตับเอามาจะเซอร์
อืมนี่ได้น้องบอลเอาเลย
ไม่เคยเห็นตับเลยค่ะสิ
ไม่เคยเห็นเนาะ
ไม่เคยเห็นมันป่องอ้ออีเดีย
พักพักพักแล้วก็เอาไปตำพี่น้องเอ้ยอันนี้นะปูปลา อืม เอาละสำนี้ก็เขายังเราเอาไปตำตืบอีกอืม มาตำมาเพชรอันนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแกงนะบัดนี้นะส่วนลาบนะเฮาเก็บเครื่องไว้พี่น้องเก็บเครื่องไว้เฮ้ยอีเบะเพิ่นไว้เฮ้ยอีเบะเพิ่นลาบพี่น้องเอ้ย
งูก็ไม่กิน
เดี๋ยวเพิ่นจัดการเอง
ไม่กินดาบ
มากินลาบบ่ นี่อันนี้นะซีนอันนั้นละพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิปิ้งนะปิ้งกิน พอได้มีเงินสารอาหารครบห้าหมู่แน่ <laughs> กินมีปลาต้องมีซีนนำ พอแล้วปะวะมันเผ็ดอยู่บ่น้องมาคิดนี่เนาะ ไม่ได้กินแต่หึงแล้วพี่น้องเอ้ยอันเฮ็ดตาบนะ
เอ้ยอันตี
เดี๋ยวตักมาคิด เดี๋ยวมาแกงพี่น้องมานี่ แกงก็สบายสบายเลยเกิดเป็นโง่มาเผ็ด พอ เผ็ดเฮาพี่น้องยังพี่ทันเปื่อยคักอยู่ แต่ก็คือสิได้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาไปล้างก่อน อืม ยังเป็นก้อนอยู่ตัวนี้ พอแล้วเนาะ เกลือแป้งโน่
เข้าขั้วไหมอ่ะ
มะเผ็ดพออุ้ยยามันเผ็ดได้นอนนี่พี่น้อง อันนี้อันพักมะละพี่น้องเอ้ย
เพื่อเบื่อเวลาอันเฮาเก็บมาเฮอนะ
อืม
อันโน่นมันได้
หน่วยมันบิมีไม่ได้เอามาหน่วยมัน
เอาก็เดี๋ยวไอ้พี่น้ำมา
ไม่ได้เอามา พอ มื้อนี้นะแซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย นี่ยามนี้เรายังได้กินเห็ดตาบอยู่ได้พี่น้องนี่ ออกตามบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยออกตามมื้อนี้แหละพี่น้อง ออกตามตู้เย็นปะดา น
มาเอาเฮ้อมาโบก
ี่ พี่น้อง แกงเห็ดตาบเฮา
นี่แกมึงเผานอนนี่เป็นผู้บอกไหน
อือหือ เป็นตากินแห้งพี่น้องเลยแต่พี่ฮู้ว่ารสชาติมันนี่สิเป็นตากินคือหน้าตาบ่นี่ ก็สิสุกแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยชิมมันก่อน ย่านเบื่อดิ อุ้ย แซ่บ เบะ เบะไปละ อุ้ยแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวชิมเบิ่ง เฮ้ยแซ่บ เดี๋ยวตื่มอันไปแลหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยก็พอดี สุดยอดเลย คือแกงเห็ดตาบยามนั้นเลยพี่น้อง นี่พี่น้องมามาอันอยู่อันกินเฮามื้อนี้นะ ลาบปลาแล้วก็ปิ้งซีนเห็ดแกงเห็ดตาบพี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวสิมาซิมอาหารเด็ดเฮาแกงเห็ดตาบนี่แหละพี่น้อง ทั้งดิบทั้งสุก นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิมาซิม แกงเห็ดก่อน อืม ได้กินหลายเดือนพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดตาบ อืม ลาบ ลาบปลา อือหือ แบบ ปิ้งชิ้นก็ไอ้ตุ้ยซื้อฝากมาแล้วพี่น้อง อืม แบบ ทำไหม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อสบายดี